สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจด้วยนะครับวันนี้ผมไบตีทีนมีหนังคนเถื่อนกินเตียนมาสปอยให้ฟังส่วนเรื่องดาวนั้นจะเป็นอย่างไรมาฟังกันครับเมื่อสมัยก่อนในยุคแห่งความมืดดินแดนแห่งเมทาลุเนียมีเจ้าปีศาจได้อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าซารคอยกดขี่มนุษย์อยู่มาวันหนึ่งมีนักรบสุดโหดชื่อว่าคลานปรากฏตัวขึ้นเพราะกับดาบของเทพเจ้าเข้าช่วยเหลือทุกคนและเอาชนะมา The species, ได้แต่เขานั้นบาดเจ็บหนักที่หัวใจเลือดไหลเจ็ดวันนักรบร้อยคนจึงดื่มเลือดของเขาเพื่อสืบทอดความแข็ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของคนเถื่อนลูกหลานของคลานกลับมาที่หมู่บ้านคนเถื่อนในยุคปัจจุบันกันครับดนั่นหนุ่มน้อยผอมบางร่างเล็กแต่หำใหญ่พระเอกของเราคนเถื่อนที่ไม่เหมือนใครในหมู่บ้านและใน,ในวันนั้นพระเอกได้เหวี่ยงขวานยักษ์พลาดทำให้โดนข้าวของในงานพังเละเทะลุงเลยพาพระเอกมาฝึกร่างกายเพิ่มเพื่อออกเดินทางฆ่าสัประหลาดแล้วกลับมาพร้อมชื่อเสียงแต่พระเอกก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ครับดูหุ่นผมสิจะให้ผมไปสู้กับตัวใดไ,ได้หล่ก ต่อมามีนักนดนตรี2คนเดินทางมาที่นี่มาเพื่อแสดงนดนตรีหาเงินในงานเลี้ยงของพวกคนเถื่อนคืนนี้ซึ่งพวกคนเถื่อนก็คิดว่าเป็นศัตรูครับจึงสั่งโจมตีแต่เละลอก็บอกว่านั่นมันนักนดนตรีต่างหากจะบ้าพวกเขาจึงยอมไม่เข้ามาในหมู่บ้านและในคืนนั้นเละลอก็โดนเพื่อนแกล้งครับเลยหนีขึ้นไปอยู่บนหอคอยเฝ้าระวังแทนลุงเลยบอกเพกว่าถ้าเจออะไรแปลกๆแ,แล้วก็ให้เป่าแตรนี้นะเป่าแรงๆมีแดงเท่าไร่ใส่ให้หมดและลุงแกก็ลงไป ต่อมาเจ้าชายวอคซาได้นาทัพมาบุกหมู่บ้านคนเถื่อนเปรกินอย่างนั้นจึงพยายามจะเป่าแต่บอกทุกคนครับแต่เป่อยังไงมันก็ไม่มีเสียงออกมาเลยหมู่บ้านคนเถื่อนจึงถูกทําลายลงอย่างง่ายดายทุกคนพยายามจะต่อสู้แต่ก็โดนจับตัวไปจนหมดส่วนเปริกที่เกาะอ,อยู่ด้านบนก็ได้ไหลลงมาเจอกับพวกมันแต่ก็ได้ลุงช่วยไว้ทันแล้วลุงก็ได้พุ่งเข้าใส่วอคซาแล้วดาบฟันใส่มันสุดแรงปรากฏว่าดาบหักครับเกราะที่วอคซาใส่นั้นมันเป็นเกราะที่ไม่มีวันพังคุณลุงเลยถูกวอคซาเสียบให้เข้าที่กลางอก พวกมันห็ินว่าพระเอกผอมแห้งเกินไปเลยคิดว่าพระเอกไม่ใช่คนเถื่อนจึงสั่งให้เอาไปฆ่าทิ้งซะและในตอนนั้นเองแต่ยักษ์มันก็ได้หล่นลงมาใส่ฐานคนนั้นและมีชายคนหนึ่งออกมาจากแกรน,นเขามีชื่อว่าอาริเบิร์ตหนึ่งในนักดนตรีที่มาที่นี่ส่วนคุณลุงที่ใกล้ตายก็ได้ขอให้พระเอกช่วยทุกคนกลับมาได้ไปหาเทพยากรเขาจะช่วยเจ้าแต่ก่อนที่พระเอกออกเดินทางนั้นเขาก็ได้น้ำยาล่องหนของเพื่อนในหมู่บ้านติดตัวไปด้วย แล้วพระเอกกับอลิเบิร์ตก็ได้เดินทางไปหาเทพยรากรบนยอดเขาสูงเทพยารรได้บอกกับทั้งสองว่าพวกเจ้าไม่มีทางชนะเจ้าชายวัคซ่าได้หรอกเพราะเขามีเกราะที่ไม่มีวันพังทางเดียวที่จะเอาชนะได้ก็คือต้องตามหาดาบที่พระเจ้าดาบในตำนานดาบที่หายไปกว่าพันปี ส่วนทางด้านของวคาซ่าตอนนี้พวกมันได้ทําการขอพลังจากซานแต่แผนการดันล้มเหลวครับเพราะเนื่องจากจอมปีศาจไม่พอใจที่บุตรแห่งคลานลอดไปได้คนหนึ่งวคาซ่าเลยสั่งลูกน้องไปตามจับตัวคนเถื่อนคนนั้นกลับไม้ได้กลับมาที่ดางด้านของพระเอกกันครับระหว่างทางอาริเบิร์ดได้ร้องเพลงสรรเสริญพวกคนเถื่อนแต่นั่นไม่ใช่เนื้อหาสาระสําคัญหรอกครับเนื้อหาสาระสําคัญจริงๆมันอยู่ในเนื้อเพลงต่างหากดาบนั่นอยู่ในสุสานของเขาบันนี่ถูกลืมเลือนมีเพียงกัมปีย่งฟาร์มเอลเท่านั้นที่รู้มันอยู่ที่ไหน พอไปอีกฟังจบปั๊บก็พาลีเบิร์ดไปที่นั่นทันทีครับระหว่างทางมีศพมากมายนอนตายอยู่เต็มไปหมดแล้วสาวห้าวสุดโหดเจ้าของผลงานนี้ก็ได้พุ่งเข้ามาทําร้ายพวกประเอกแต่พละเอกไม่สู้ครับเธอจึงปล่อยไปอลีเบิร์ดเห็นว่าเธอเป็นสาวสวยสุดโหดเลยให้พละเอกชวนเธอไปด้วยกันไปช่วยพวกคนเถื่อนซึ่งพอเธอได้ยินคําว่าคนเถื่อนปุ๊บเธอเลยสนใจร่วมเดินทางไปกับพวกพระเอกครับแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่บาร์เถื่อนแห่งหนึ่งไปตามหาคนนําทางไปยังฟาร์มเอล แล้วพวกเขาก็ได้เอลคนหนึ่งร่วมเดินทางไปด้วยกันแต่ก่อนที่จะได้ออกจากบาร์นั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งมาท้าพวกระเอกสู้สาวโหดพราะได้ยินคําว่าท้าสู้ปับ๊บเธอก็รับปากทันทีแต่ระเอกก็ห้ามไว้ครับอย่าตีกันเลยมีอะไรก็ค่อยคุยกันระเอกเลยโดนเจ้านัทอัดสนุ่นนมเลยครับและในตอนนั้นเองพวกอาชาดําก็ได้ตามไปเอกมาที่นี่มาจาับระเอกแต่ก็ได้สาวสวยสุดๆช่วยไว้แล้วก็ตูม้มบาร์แห่งนั้นระเบิดเละไม่เหลือซาก และพวกพอเอีก็ได้หนีไปพวกมันเลยโทรฟ้องหัวหน้าครับว่าอเอีกมีนักรบสุดโหดคอยช่วยเหลืออยู่เราต้องการกําลังเสริมกลับมาที่ทางด้านของพวกพอกครับหลังจากที่พวกเขาได้ผู้นําไปยังฟาร์มเอลก็เหมือนว่าจะดีแต่ก็ไม่ดีครับพวกเขาลงอยู่ที่ในสักแห่งถึง2วันเอลนาทางเลยโชว์ท่องกรถาตามทางกับกระปอมแถวนั้นดูครับปรากฏว่าโดานเจาะปากไปที่หนึ่งและระอเอีกก็สังเกตเห็นทางลับจึงพานเข้าไปแล้วก็ได้พบกับเมืองเอลเมืองที่มีประตูหินหลายชั้นมากๆซึ่งผู้ที่จะผ่านไปได้เนี่ยต้องมีคุณสสมมมบัติที่เหาะ เปลกจึงคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติเลยพาทุกคนแอบเข้าไปทางอื่นแต่ก็เหมือนว่าระบบเซฟตี้มันจะดีเกินไปทุกคนตกลงไปในประตูหินและประตูหินมันก็ค่อยๆปิดทีละอันทีละอันพวกเปลเอกเลยต้องหนีตายินสุดชีวิตและทุกคนก็สามารถเข้ามาในเมืองได้สำเร็จ แล้วภารกิจต่อไปนั้นก็คือปีนขึ้นไปหากำแพียงภูมิบัญญาบนยอดหอคอยนูน่นแต่การที่จะเข้าไปได้นั้นต้องผ่านยามเอลสุดโหดยิงธนูแม่นไปได้ก่อนเพลเอกเลยใช้ยาล่องหนทาตัวและอาสาไปคนเดียวแต่เขาลืมทาน้้ำยาตรงหําครับทำให้แอบเข้าไปลําบากนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถปีนขึ้นไปบนหอคอยนั้นได้สําเร็จครับแล้วเพลเอกก็ได้ฉีกบทความเกี่ยวกับดาบที่พระเจ้าในหนังสือนั้นกลับไปแต่ก่อนที่เพลเอกจะกลับไปนั้นเขาก็โดนเหล่าพิกซี่น้อยกระทําย่ายีกับหาข,ของเขาอย่างทรรมาานนโดยกยกิิงู๋วใส เจ็บนี้อีกนานเจ็บนี้ไม่ลืมโอ้ยหลังจากนั้นเอลก็ได้อ่านข้อความในกระดาษที่ระเอกขโมยมาได้ใจความมาว่า ดาดอยู่ในสุสานอยู่ในหุบเขาชั่วนิดันใกล้ๆนี่นเองส่วนสาหดเธอก็ได้เล่าให้พะเอกฟังครับว่าทําไมเธอถึงอยากเจอพวกคนเถื่อนคือต้องเล่าย้อนไปเมื่อก่อนเลยครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนจากชนเผ่าหนึ่งที่ผู้หญิงจะแต่งงานกับผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าแต่เธอนั้นแข่งแกร่งเกินไปครับไม่มีชายคนไหนสู้เธอได้เลยเธอเลยถูกวัหน้าไล่ออกจากหมู่บ้านหลังจากนั้นเธอก็ได้หาคู่ต่อสู้กับคนนูน้นคนนี้ไปเรื่อยครับแต่ก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้สักคนเธอเลยอยากเจอกับพวกคนเถื่อนพวกที่เขาลือกันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกลองสู้ดูสัักคร้ง พอเธอพูดจบพวกอาชาดํามันก็ได้พากันมาที่นี่ครับมันขี่นกยักษ์พุ่งเข้ามาจับพวกไปอกีกสาหดเธอเลยผลักไปอีกไปทางอื่นทําให้เธอถูกจับไปแทนครับส่วนพลีก,กับอลิเบิร์ตก็ได้ตกลงมาในเมืองของพวกสาวอเมรินครับแลส้สาวสาจึงจับตัวทั้งสองไปแต่พวกเธอไม่รู้นะครับว่าทั้งสองคือผู้ชายอลิเบิร์ตก็เลยฟินเลยครับฝันมานานละว่าอยากมาที่นี่และพอพวกปอีกบอกว่าพวกเราเป็นผู้ชายเนี่ยพวกสาวสาวก็กรี๊ดแตกเลยครับคือพวกเธออยากได้ผู้ชายมาสืบพันธุ์มากๆพวกเธอเลยพาปลีกไปโบ๊ แล้วราชินีก็ให้อลิเบิร์ตไปรออยู่ที่กระท่อมพรุ่งนี้ก่อนเขติงตาของนายตัดมาที่สาหดครับตอนนี้เธอถูกจับไปที่ปราสาทของวอคาซ่าวอคาซ่ารู้กฎของพ่อเธอดีครับว่าเป็นยังไงมันจึงต่อสู้กับเธอเพื่อเอาชนะฝีมือของทั้งสองสูสีกันมากแต่แล้วสาหดเธอก็ได้ใช้จังหวะที่วอคาซ่าผลืกระโดดพร้อมกับขวานคู่ใจจามใส่ปรากฏว่าขวานแตกเป็นเสียเส่ยงเลยครับทำให้วอคาซ่าสามารถเอาชนะเธอได้อย่างหล่อที่ส่วนเธอนั้นก็ต้องกลายเป็นสีภรรยาของวอคาซ่าอย่างไม่เต็มใจนะักกลัับบมมมาาที่่หู้นอน,น,นออเซกตครับ หลังจากที่พระเอกทำภารกิจโบ๊ทจ้ำโบ๊กับสาวๆเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ชวนอาริเบิร์ดหนีไปจากที่นี่ไปช่วยสาวโหดแต่อาริเบิร์ดก็ไม่ไปครับเหตุผลง่ายๆนั่นก็คือยังไม่ได้โบ๊ทจ้ำโบทีนั่นเองครับพระเอกเลยแอบหนีออกไปคนเดียวแล้วราชินีก็ได้เข้ามาอาริเบิร์ตในกระท่อมก่อนที่จะขอให้อาริเบิร์ดจัดหนักให้เธอหน่อยแต่อาริเบิร์ดไม่ทำครับขอสำนึกได้ว่าต้องไปช่วยเพื่อนขอจึงหนีออกไปจากหมู่บ้านและไปเจอเข้ากับเอลนำทางสภาพดูแย่มากครับผมส่วนพระเอกนั้นก็ได้ดา เพลยจึงหยิบดาบนั้นขึ้นมาแต่ก็ดันทำหล่นสาวโหดเธอจึงหยิบดาบเล่มนั้นขึ้นมาให้วอกาซ่าเปลยงงเลยครับว่าทำไมวัดแล้วพวกมันก็ได้จะเปรีกกับไปที่ปราสาทและทำการกรีดเลือดออกมาหนึ่งหยดเพื่อบูชาจอมปีศาจให้มอบพลังให้ก่อนที่จะพาพวกคนเถื่อนขึ้นไปบนลานบูชายันเพื่อทำพิธีขอพลังแห่งเทพ อลิเบิร์ตกับเอลที่เห็นดั่งนั้นจึงแอบบตามเข้าในปรา,าสาทโดยการปลอมตัวเป็นทหารแล้วเข้าไปขโมยดาบอย่างทีพเจ้าหนีขึ้นไปบนลานบูชายันแล้วช่วยพระเอกออกมาพระเอกเลยใช้ดาบที่พระเจ้าเหวียงใส่พวกมันแต่ดันเหวียงพลาดไปโดนเสาครับเสามันเลยล้มชนกันเหมือนโดมินโนพังเละไปหมดทำให้พวกคนเถื่อนที่ถูกจับอยู่หลุดออกมาได้ตอนนี้ไม่มีใครสามารถต่อสู้กับพวกคนเถื่อนได้เลยครับวอคซาเลยสั่งให้สาโหดจัดการพวกคนเถื่อนให้หมดแต่พระเอกก็เข้ามาขวางไว้ก่อนที่จะพูดเตือนสติเธอทำให้สาโหดกลับมาเป็นคนดีอีกครั้ง ส่วนโบคาซ่านั้นก็ได้ดื่มเลือดของพวกคนเถื่อนทําให้มันได้รับพลังแห่งเทพและกลายเป็นจอมปีศาจยักษ์สุดแข็งแกร่งอ,อริเบิร์ตเลยบอกเปเเอกว่าจุดอ่อนของมันอยู่ที่หน้าผากมันเคยโดนครานแทงตรงนั้นเพลเอกจึงขีน่นกยักษ์ขึ้นไปแต่ก็โดนพ่อมดยิงพลังขวางไว้อ,วอริเบิร์ตเลยเอาก,กีตาร์ฟาใส่หัวมันส่วนเอลก็ได้ยิงธนูใส่มันเพื่อหลอกล่อทําให้เปเเอกสามารถขึ้นไปบนหัวมันได้แต่ก็โดนจับได้อยู่ดีมันจับปเปเรอกให้สาหโหดฆ่าแต่เธอไม่ฆ่าครับเธอฟันใส่นิ้วมันทีหนึ่่่่่งงงกกกกออนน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 ทีีพพวววคเเถืจจจจะะรรมมแแใใัััสู้้้้ึชหหลปปขไ แล้วเสียบเข้าไปทีหนึ่งตรงแผลเกา่าอูมตัวแตกตายหลังจากนั้นพวกคนเถื่อนก็ได้ยกย่องให้พระเอกเป็นคนเถื่อนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกส่วนสาโหดนั้นก็ได้เป็นสีภรรยาของพระเอกแล้วเรื่องราวการผจญภัยของคนเถื่อนร่างเล็กหำหญ่ก็ได้จบลง